สวัสดีครับ นักศึกษาสาขาวิชา TA ชั้นปีที่ 2 ทุกคนนะครับ รวมถึงนักศึกษา TAM หลักสูตรต่อเนื่อง ปี 1 ทุกคนนะครับสำหรับวิชา Fluid Mechanics ซึ่งจริงๆแล้วเรามีตารางเรียนกันในวันพุธ ที่ 12 สิงหาคม แต่ด้วยเป็น วันหยุดวันแม่นะครับ ก็เลยเป็น เราไม่ได้เจอกัน ก็ยังอาศัยช่องทางทางเทคโนโลยีสารสนเทศที่จะมาบรรยายเนื้อหาเล็กน้อย อย่างน้อยก็แนะนำเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวิชา Fluid Mechanics แล้วก็มีทฤษฎีเล็กน้อยที่จะฝากไป รวมถึงในวันที่ 19-20 ผมเองผมไปศึกษาดูงานที่จังหวัดนครปฐม แล้วก็ไปที่เขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จบด้วยที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา เพราะฉะนั้นในวันพุธของวันที่ 12 และวันพุธของวันที่ 19 สิงหาคมเนี่ยจึงไม่ได้เข้าไปสอนนักศึกษาได้ก็ อาศัยไลน์กลุ่มที่พวกเรามีร่วมกันอยู่เนี่ย นำเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยมานำเสนอสู่นักศึกษานะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นจากการแนะนำเข้าสู่ เนื้อหาว่าวิชา Fluid Mechanics เราเรียนอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรหัสนักศึกษา ที่เรียนวิชา Fluid ก็คือรหัส 060413108 นะครับ วิชา สำหรับรหัส 672314 นั้นเป็นนักศึกษาเดิมที่ เคยเรียนมาก่อนหน้านี้ แล้วอาจจะตกค้างบ้างก็มาเรียนปนได้นะครับสำหรับวิชากลศาสตร์ของไหลนั้นผมเองผู้สอนคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ Choocheep ก็จะมาสอนเนื้อหาวิชานี้ของเราทั้งเทอมนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของรายวิชา ก็จะประกอบไปด้วยข้อที่ 1 นักศึกษาหลังจากเรียนจบวิชานี้แล้วจะต้องมีความรู้พื้นฐานที่สำคัญ ของของไหลในสถานะต่างๆคำว่าสถานะต่างๆประกอบไปด้วยของไหลที่เป็นของเหลว และก็แก๊สนะครับ วัตถุประสงค์ของข้อที่ 2 คือหลังจากนักศึกษาจบ วิชานี้แล้วนักศึกษาจะต้องมีความรู้มีทักษะในการตรวจวัดคุณสมบัติ หรือทักษะในการสืบค้นหาค่า คุณสมบัติต่างๆของของไหลจากกราฟได้วันนี้การหาค่าคุณสมบัติของไหลจากกราฟได้เนี่ย บางเนื้อหาเราก็จะพานักศึกษาไปทดสอบหาคุณสมบัติของไหลโดยตรง เช่นการหาค่าความหนืดของของไหล เราก็จะมีเครื่องมือทดสอบในแลบของสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตรเองนะครับ ในส่วนของเนื้อหาบางเนื้อหาเนี่ยก็อาจจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นหาค่าคุณสมบัติเบื้องต้นของของไหลชนิดต่างๆ ก็จะฝึกให้นักศึกษาใช้ Google เนี่ย ไปทางการศึกษา education ให้มากขึ้น หัวข้อที่ 3 คือหลังจากศึกษาแล้วนักศึกษาจะต้องมีความรู้มีทักษะในการคำนวณหรือแก้ไขปัญหาโจทย์ในเรื่องของของไหลสถิต และไฮโดรไดนามิก ของไหลสถิตคือของไหลที่อยู่ในสภาวะอยู่นิ่ง เราต้องคำนวณหาค่า แรงความดัน แรงที่กระทำ รวมถึงไฮโดรไดนามิกก็คือของไหลที่อยู่ในสภาวะ อยู่นิ่งเช่นเดียวกัน แต่ก็คือเป็นไฮโดรคือน้ำนะของน้ำที่อยู่นิ่งนั่นเอง หัวข้อที่ 4 มีความรู้มีทักษะในการคำนวณหรือแก้ปัญหาโจทย์ในเรื่องของ การไหลของของไหล เมื่อสักครู่ของไหลที่อยู่นิ่งคราวนี้ก็คือต้องคำนวณเกี่ยวกับ ของไหลที่อยู่ในสภาวะเกิดการไหลหรือการเคลื่อนที่นั่นเองหรือเรียกว่า Dynamic Fluid หัวข้อที่ 5 นักศึกษาต้องคำนวณหรือแก้ปัญหาโจทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องแรงปะทะ และพลังงานที่เกิดจากการไหลของของไหลด้วย สุดท้ายนักศึกษาต้องคำนวณหรือแก้ปัญหาของไหลที่อยู่ ภายในท่อได้ผ่านได้ นะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่ของลูกเดินผ่านตอนนี้มา ลาพักร้อนมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร นะครับ แต่ก็ไม่ตรงกับวันไม่ได้ลาพักร้อนในช่วงวันสอนเรานะครับ วันนี้ ผมลาพักร้อนแต่ก็ ยังสอนผ่านทางอินเทอร์เน็ตกับเราอยู่
ไปพูดทำไม แค่เป็นเด็ก
คำอธิบายรายวิชาคือเราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของของไหล สมดุลของของไหลที่อยู่นิ่ง นิยามและการวิเคราะห์การไหลต่อเนื่อง เรียนเรื่องโมเมนตัมและพลังงาน ที่เกิดขึ้นกับของไหล ความเค้นความเครียด หรือการไหลแบบนิวตันเนียน นะสมการการไหลต่อเนื่อง ของของไหลที่เกิดการเคลื่อนที่ สำหรับ การจัดสรรเวลาในการเรียนนั้นประกอบไปด้วย การจัดสรรเวลาต่างๆตามตารางนี้ เช่นการบรรยายในชั้นเรียนก็จะใช้เวลาทั้งหมด 15 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 3 ชั่วโมง รวมเป็น 45 ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วในการสอนยุคใหม่ยุคที่เรียกว่า ยุค 2001 เนี่ยเราวิชานี้จะเน้นการเรียนการสอนเนี่ยที่บ้าน เพราะฉะนั้น จะใช้วิธีการอัดวิดีโอผ่าน YouTube และส่ง ลิงก์ URL เนี่ยไปให้นักศึกษาทุกท่าน เรียนเนื้อหาทางทฤษฎีเนี่ย ผ่านวิดีโอจากบ้าน จำนวน 45 ชั่วโมง นะครับทำทุกครั้ง หลังจากนั้นเวลาในการเรียนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นก็คือ เป็นการสอนเสริม เป็นการให้คำปรึกษา ที่ของใบงานหรือแบบหัดที่มอบหมาย รวมถึงการฝึกปฏิบัติงานหรือทำการบ้านเนี่ย 30 ชั่วโมง เราจะสลับการปกติแล้ว การเรียนทฤษฎีจะเรียนในชั้นเรียน การสอนเสริม หรือการฝึกงานต่างๆทำการบ้านเนี่ย 45 ชั่วโมงก็จะทำที่บ้าน แต่ตอนนี้จะสลับกันก็คือการบรรยายจะบรรยายที่บ้านของท่าน การสอนเสริม การให้คำปรึกษา การทำการบ้าน นักศึกษาจะต้องนำการบ้านเนี่ยมาทำที่มหาวิทยาลัยในห้องเรียนนะครับ นอกจากนี้แล้วอีก 10 ชั่วโมงก็จะเป็นเรื่องของการให้เวลานักศึกษาเนี่ยไปทำการใช้อินเทอร์เน็ตสืบค้นความรู้ต่างๆ มา present หน้าชั้นเรียน โดยเฉพาะเรื่องคุณสมบัติของของไหลนั่นเอง ส่วนในหมวดที่ 5 ประกอบไปด้วยแผนการสอนรายสัปดาห์ ซึ่งจริงๆแล้วในแผนการสอนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสัปดาห์ที่ 1 ไปจนถึงสัปดาห์ที่ 15 เมื่อเราสอบผ่านไปแล้ว เมื่อเราเรียนผ่านไปแล้ว 7 สัปดาห์เนี่ย สัปดาห์ที่ 8 ก็จะสอบกลางภาค หลังจากนั้นก็เรียนต่อตั้งแต่สัปดาห์ที่ 9 ถึง 15 สุดท้ายสัปดาห์ที่ 16 ก็สอบกลางภาคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนในสัปดาห์ที่ 1 กันก็คือเรื่องของหน่วยทางกลศาสตร์ของไหล คุณสมบัติของของไหล ส่วนสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นวันที่ 19 ซึ่งผมก็ได้รับอนุมัติให้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็จะสอนผ่านวิดีโอเช่นเดียวกัน ก็คือเรียนในเรื่องของความเค้นในของไหล ความดันของของไหล แล้วก็แรงที่กระทำบนผิวราบเรียบที่จมหรือ submerge อยู่ในของไหลนั่นเองนะครับยังไงใน 2 สัปดาห์นี้ถึงนักศึกษาไม่เจอผมก็จะมีการเรียนการสอนกันอยู่ตลอดเวลานะครับ รวมถึงในวิดีโอชุดต่างๆ ก็จะมีการมอบหมายการบ้านในนี้ด้วยนะครับ ก็คอยติดตามชม ก็สำหรับเนื้อหาบทที่ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 ไปจนถึงสัปดาห์ที่ 15 เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับโอเค ส่วนแรกนี้คือเป็นวิดีโอที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของเนื้อหาพอกระชับกระชับในวิชา Fluid Mechanics นะครับ วิดีโอชุดถัดไปคือจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนในสัปดาห์ที่ 1 ในเรื่องของกลศาสตร์ของไหลและคุณสมบัติของไหลกันเลย สวัสดีครับ